โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจตคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับคลิปแรก 3 คู่เป็นเซกุนดาสเปนทั้งหมดเลยนะครับไปที่เวลา 01:00 นตรงอัลบาเซเต้จะเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้นะครับอัลบาเซเต้24 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 6 แพ้ 7 เกมล่าสุดบุกแพ้คาดิสมา 0-1 นะครับริกกี้โรดริเกสปาเชโกกองหน้าเป็นอัลเบโตคิวเลสนะครับเจอกับเลบันเต้ 30 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคอร์โดบามา 2-2 นะครับโคเซ่โมราเลส คาร์ลอสอัลบาเลสกองหน้าเป็นอีบันโรเมโรนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเรบันเต้เอาชนะไปกลับคู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันฟอร์ม 2 นัดได้แต้มเดียวเท่ากันเป๊ะเลยนะครับยังไงก็ตามที่เห็นชอบอัลบาเซเต้วัดใจเจ้าถิ่นดีกว่าครับเล่นในบ้านเกมนี้ไม่น่าแพ้ครับปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเชียร์อัลบาเซเต้นะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันกรานาดาจะเปิดบ้านเจอกับคาทาเกนากรานาดา 29 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกแพ้โอเบโดมา 0-2 นะครับมาตินฮงกล้าคุมตรงกลางข้างหน้าก็เป็นไรเนอร์จับคู่กับมิโตอูซูนี่กองหน้าตัวเก่งเจอกับคาทาเกนา13 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 14 เกมล่าสุดบุกแพ้คาสเตลอนมา 1-4 นะครับมูนอสเลออนดานิเอลเอเซเซกองหน้าเป็นกัสตันบาลเดสนะครับเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2 ฤดูกาลก่อนกรานาดาเปิดบ้านชนะ 1-0 คู่นี้ก่อนเกมกรานาดาเป็นต่อหมายว่ากรานาดาฟอร์มช่วงหลังจะมีแผ่วไปบ้างนะครับแพ้ 2 จาก 3 แต่ว่าเทียบกับคาทาเกน่าเกมรับแย่นะครับเกมแบบนี้วัดใจกรานาดาดีกว่าครับทรงบอลดีกว่าจะเปิดบ้านเบียดแน่อย่างน้อย 1 ประตูเชียร์กรานาดานะครับ ปิดท้ายเวลาตี 35ครับไปดูคอร์โดบาเปิดบ้านเจอเออีบาคอร์โดบา 21 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 6 แพ้ 8 เกมล่าสุดบุกเสมอเลบันเต้มา 2-2 ครับอิสมาลุยอันโตนิโอคาซาร์เมนเดสมาตินนะครับเป็นแนวรุกในขณะที่เออีบา 27 แต้มจากการชนะ 8 เสมอ 3 แพ้ 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะซาราโกซ่ามา 2-1 อันโตนิโอปูเอตัสมาตูสเปเรรากับคอเก้ปาสกาลนะครับเป็นแนวรุกเจอกันล่าสุดต้องย้อนไป 2015 ตอนนั้นเสมอ 1-1 บ้านคอร์โดบาบ้านเออีบาถล่ม 3-0 นะครับก่อนเกมเขามองใกล้เคียงอาจจะมองคอร์โดบาเหลื่อมนิดๆกับการเล่นในบ้านนะครับแม่แต่ว่าเออีบาฟอร์มอาจจะไม่ถึงกับนิ่งนักแต่ว่าศักยภาพก็ไม่ได้เป็นรองคอร์โดบาเลยครับเกมแบบนี้วัด 2 มุมเชียร์เออีบาทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่คลิปแรกเซกุนด้านะครับชอบอัลบาเซเต้กรานาดาและเออีบาครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย